สวัสดีค่ะ วันนี้มารีพามาชมสวนนะคะ น้อยหนา อันนี้มะม่วง <laughs> น้อยหนาก็มีน้อยหนา น้อยหนาดกมากไปเนี้ย นะคะ เพราะว่าน้อยหนาเป็นไม้ไม้ต้นเก่า ไม้ต้นเก่าที่มารีขุดไป คือคือที่ที่ดินตรงเนี้ยข้างบนเนี้ย อันนี้ข้างบนอีกขั้นหนึ่งนะคะ อีกขั้นหนึ่ง อันนี้อีกข้างล่างอีกขั้นหนึ่งนะคะ อีกขั้นหนึ่ง คือก่อนหน้านี้ ยังไม่ถมดินข้างบนนี้ เราก็ปลูก เราก็ปลูกน้อยนาปลูกอะไรทุกอย่างนะทีนี้ก็มีมะม่วงมีอะไรเงี้ย ทีนี้ก็เลยจะถมดินก็เลย ขุดต้นไม้ที่ปลูกไปอย่างเช่นน้อยหนาต้นนี้นะคะ น้อยหนาต้นสองสามต้นนี้สี่ต้น หนึ่งต้นเนี้ย นะคะ สองต้นนี้ สามต้นนี้ สี่ต้นนี้คือน้อยหนาขุดทั้งหมด ขุดเสร็จแล้วเอาจ้างเขาเอามาลงปลูกอีกนะคะ ดูสิ มาปีนี้เขาดกมาก คือไม่ได้ให้อะไรเขานะ คือเทวดาดูแล เนาะ อันนี้น้อยหนาสีม่วงอะนะ ดูความดกเขา เห็นชัดไหมคะ โทรศัพท์ชัดไหม แสงมันได้ไหม นะคะ น้อยหนา อันนี้ก็คือ แบบเทวดาดูแล <laughs> แล้วก็จะมี มีมีมีมะนาว มะนาวยักษ์ แต่ละต้นนี้ก็จะดกอย่างเงี้ย มีมะนาวยักษ์นะ มะนาวยักษ์ บางคนกินแล้วก็ติดใจนะ คือมันถึงใจดี อันนี้มะนาวยักษ์ มะนาวใหญ่นะคะ มะนาวลูกเท่าส้มโอ อันนี้เขายังไม่โตนะคะ อันนี้เขายังไม่โตนะคะ นะคะ เดี๋ยวจะพาดูไปเรื่อยๆไป แล้วจะชมดอกไม้ด้วย อันนี้มะนาว มะนาวต้นแค่เนี้ยก็เป็นลูกแล้ว อันนี้ตะเดือนเอามาปลูกมั้ง มะม่วง อันนี้ลูกท้อ ต้นท้อ เริ่มงามละ เลยต้องมาตัดเครือให้นางหน่อยแล้วล่ะ ปลูกทิ้งไว้ แต่นางก็ทนอึดนะ โตแล้วนะ ท้อ ท้อที่ลูกเหลืองๆอ่ะ อันนี้ก็มะนาวยักษ์ เป็นมะนาวยักษ์ที่แบบว่าหลายต้นหน่อย เพราะว่ามารีปลูกถอดตอนไว้ไม่มีคนซื้อ คุณพ่อบ้านก็เลยเอามาปลูกไว้ นะคะ ต้นมะมะม่วงต้นนี้ก็คือเหมือนกัน แทบจะ ไม่ได้ดูแลอะไร นะคะ น้ำก็ไม่ได้ให้ น้ำท่อนี้น้ำก็เดินไป สวน หน้าสวน ม่วงลูกนี้ก็แตกละ อันนี้เมื่อกี้น้ำดอกไม้ อันนี้เขียวเสวย อันนี้เขียวเสวย เขียวเสวยก็ดกนะคะอยู่ข้างในร่วงก็เกลื่อนเลย เพราะว่าปีนี้แมลงวันทองตอม แมลงวันทองดกปีนี้แรงมาก มะม่วงยังไม่แก่เลย มันก็เจาะแล้ว นะ อันนี้เชอรี่เหมือนเดิม อันนี้พามาชม ว่านมหาบัวที่เคยนำเสนอไปที่อยู่ใต้ต้นเชอรี่นะคะ <laughs> ต้นเชอรี่ก็เนาะ มหาบัวขาวไม่ใช่มหาบัวแดงอยู่ใต้ต้นเชอรี่แดง นะคะ สวยไหม ค่ะเอาเอาเอามาทางนี้หน่อยหาท่านผู้ชมหน่อยลูก นี่ ขนมนมดอกไปทางโน้น นะคะ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปชม กล้วยไม้ กล้วยไม้ต้นกล้วยไม้พันธุ์อะไร ลืมไม่ได้ลืมหรอกน้องมันแฝงไว้แล้วนี่ก็ไม่ได้ถามเขา ไอยาเล่หรือเปล่าไม่แน่ใจหรืออะไรนี่แหละ ยุงก็เยอะ อันนี้พวงคำออสเตรเลีย อันนี้ต้นตาลนะ ที่ต้นพยุง เราไปไปดู ดอกปีกหงก็เป็นดอกนะ ปีกหง ไม่สังเกตแล้วอย่าไม่เห็นนะ ต้องสังเกตให้ดีนะ ดอกเขาสวยนะ ถามมาได้นะคะส่งนะต้นนี้นะ ถามมาได้ราคาเท่าไหร่จะถามมาได้ราคาเท่าไหร่นี่ เฮ้ย กล้วยไม้กล้วยไม้กระเช้าเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบ
อายเลศมั้ย
กุหลาบกระเป๋าเปิด
กุหลาบกระเป๋าเปิด ไม่รวมส่งนะคะถามมาได้ อันนี้เป็นฤดูของเขาเนาะ
พุ่มใหญ่กับมีผลกำลัง
พุ่มใหญ่ก็มีนะ เดี๋ยวจะพาไปชมชมพุ่มใหญ่อันนี้พุ่มเล็กน้องทำแฝนไว้ คือไม่ซีเรียส ไม่ไม่ซีเรียสก็คือรอรอชมดอกก็พอก็คุ้มละ เนาะ ยาวแต่โน่นมาแล้วก็แฝนมันไว้ตรงตามต้นอันนี้ต้นเอ้าต้นอะไรเนี่ยมันคือเป็นดอก อย่างละลืม
กันเกา
กันเกลาเป็นดอกแล้วโอ้โห มาทุกวื้อทุกวันว่าเห็น สมใจไหมล่ะสมใจไหมล่ะ กันเกลาค่ะ กันเกลาค่ะ นี่ได้เห็นดอกแล้วนึกว่าจะตายซะก่อนเห็นดอกโอ้ย เนาะ กันเกลา อ่ะกล้วยไม้ต่อกล้วยไม้ต่อ ตื่นเต้นกับกันเกาเป็นดอกโอ้ยเหลืองทองเลย กันเกาค่ะต้นกันเกา เต็มต้นเลย อ่ะให้ซูมให้ดูชัดๆ สวยไหมคะ หอมด้วยนะ นึกว่าจะไม่เห็นละชาตินี้ นี่เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นที่เคยนำเสนอบ่อยๆละ นะคะ กุหลาบกระเป๋าเปิดกอใหญ่ อาชะอาชะ ไออะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เอ้ย อ่ะอ่ะ อ่ะ ถามมาได้ค่ะ ขายหมดทุกต้นนะคะ ขายหมดทุกกอ นะคะ กล้วยไม้กล้วยไม้ป่านี่ น้องก็ทำแฝนไว้ เนาะ ถามมาได้ทุกต้นทุกกอ เชื่อเอ้ย เอื้องพึ่ง โอเคค่ะเฟิร์นเฟิร์นเพิ่มเติมไหม เฟิร์นเพิ่มเติมสักหน่อยขอบคุณค่ะเฟิร์น เฟิร์นค่ะเฟิร์น สวยมาก ถามมาได้นะคะก็เท่าไหร่ถามมาได้ พร้อมส่งค่ะ นะคะ มารีพร้อมส่งค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สาม หก หก แปด ห้านะคะ ขายทุกกอค่ะ สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนถามมาได้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ